วันนี้โรซี่มาเล่าเรื่องการส่งออกจีนสำหรับผู้เริ่มต้น 4 ขั้นตอนที่ควรจะรู้ แต่ว่าวันนี้อัปเดต เพราะว่าวันนี้เนี่ยโรซี่รู้สึกว่าทีมงานขายคอร์สส่งออกจีนดีมาก เราก็เลยต้องรีบมาไลฟ์เรื่องส่งออกจีนให้ทุกคนได้ฟัง ถ้าคุณเป็นมือใหม่ที่เริ่มอยากจะส่งออกจีนนะคะโรซี่ก็จะแนะนำ4ขั้นตอนนี้ เพราะว่าน่าจะเป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็เป็นเรื่องที่โรซี่ได้รับทั้ง inbox แล้วก็ Line แอดถามเป็นประจำว่าโอเคอยากเรียนคอร์สส่งออกจีน แต่ว่าช่วงนี้ คอร์สส่งออกจีนของโรซี่เองเนี่ยเราไม่ได้เปิดออฟไลน์ ปกติเราจะเปิดออฟไลน์ก็คือจัดที่โรงแรมแล้วนักเรียนทุกคนก็ happy ชอบเรียนกันมาก เพราะว่าเรียนไปแล้วเขาบอกว่าไม่เคยมีความรู้ที่ไหน ที่ให้ความรู้ดีขนาดนี้มาก่อน เพราะว่ามันไม่มีปริญญาสอน โอเค ดังนั้นอันนี้ขออนุญาตโม้ไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าไปดูรีวิวได้นะที่หน้าเพจ Facebook ของโรซี่นะคะ ดังนั้นเนี่ยจะมาเล่าให้ฟังกันต่อว่าหากใครกำลังตัดสินใจหรือว่ากำลังคิดว่าเอ๊ะจะส่งออกจีนดีไหม วันนี้โรซี่ก็เลยจะให้เชิงของเขาเรียกว่าเป็นการเกริ่นละกันว่าในคอร์สส่งออกจีนเราสอนอะไรบ้าง แล้วก็ ใน4ขั้นตอน ถ้าเกิดคุณเป็นมือใหม่ ยังไม่ต้องเรียนกับโรซี่ก็ได้นะ แต่คุณลองไปเตรียมตัวแบบนี้ด้วยตัวคุณเองดู คุณก็จะรู้ว่า4ขั้นตอนสำหรับมือใหม่ในการส่งออกจีนควรจะทำยังไงบ้างนะคะ